ขอบคุณคุณชินนัยครับ
ตามกันต่อสำหรับกรณีที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ถูกปปช.จับกุมหลังจากเรียกรับเงินแลกกับการรับเด็กเข้ามาเรียนนะคะ โดยตอนที่ไปจับพบหลักฐานเป็นเงินสดวางอยู่บนโต๊ะทำงาน ทีนี้พอตรวจสอบลึกลงไปตรวจสอบข้อมูลไปพบว่ากระบวนการรับสมัครนักเรียนไม่ชัดเจนค่ะ เป็นคำถามว่านี่อาจจะเป็นช่องโหว่ช่องว่างที่เอื้อประโยชน์ให้มีการเรียกรับเงินจากผู้ปกครองหรือไม่ ไทยพีบีเอส สำรวจเว็บไซต์ของโรงเรียนที่รองผอ.เรียกรับเงิน ไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การรับสมัครนักเรียนระหว่างปีการศึกษา หรือแจ้งรายละเอียดจำนวนนักเรียนที่สามารถรับเพิ่มได้ รวมไปถึงค่าธรรมเนียมที่ผู้ปกครองต้องจ่าย ในเว็บไซต์ดังกล่าวระบุเพียงแค่ค่าบำรุงการศึกษา และค่าประกันชีวิตรวมแล้วประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สอดคล้องกับคำบอกเล่าของผู้ปกครองที่ถูกเรียกรับเงิน ยืนยันว่ารองผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าว แจ้งให้ทราบหลังติดต่อนำลูกชายย้ายมาเรียน ว่ามีค่าใช้จ่ายจำนวน สองหมื่น บาท แต่ว่าลูกสอบวัดผลผ่านก็เลยจ่ายครึ่งเดียว หนึ่งหมื่น บาท โดยย้ำว่าต้องจ่ายเงินสดแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นเงินค่าอะไร
พฤติกรรมที่ ส่อแววว่าผู้ปกครอง กำลังถูกเรียกรับเงินโดยทุจริตนะครับ ก็คือ พฤติกรรมมันจะประมาณนี้ว่า ถ้า ทางโรงเรียนเนี่ย ให้ผู้ปกครองจ่ายเป็นเงินสดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้นเนี่ย ก็สันนิษฐานได้เลยว่าจะทุจริตนะครับ แล้วก็เงินนั้นเนี่ยไม่สามารถ นำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ ถึงจะเป็น ใบเสร็จก็ต้องไปดูว่าเป็นใบเสร็จของแบบทางราชการจริงๆไหมอะไรเงี้ยครับ เขาบอกแค่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องใบเสร็จอะไร ก็พูดว่าเป็นค่าใช้จ่ายอ่ะผมก็เข้าใจเนาะในสังคมไทยอ่ะที่มองว่าเป็นการทุจริตเนี่ยก็คือไม่มีรายละเอียดระบุไว้ในประกาศรับสมัครของโรงเรียนนะครับ
ทีนี้ลองไปตรวจสอบหลักเกณฑ์การขอย้ายเข้าโรงเรียนในสังกัดสพทนะครับ สามารถทำได้ครับ ทั้งระหว่างปีการศึกษาและระหว่างภาคเรียนนะครับ แต่จะต้องมีเหตุจำเป็นเท่านั้นครับ ตามหลักของสพทผู้ปกครองต้องแจ้งความจำนงขอย้ายให้โรงเรียนใหม่พิจารณารับย้ายนะครับ จากนั้นก็จะยื่นเอกสารส่งตัวพร้อมกับเอกสารหลักฐานต่างๆ จากโรงเรียนเดิม ส่งไปยังโรงเรียนใหม่ครับ ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมตามประกาศของโรงเรียนที่จะย้ายไปนะครับ ด้านรักษาราชการแทนผอ.ปปช.ขอนแก่น มองว่าหลักเกณฑ์นี้เป็นช่องว่างครับที่ทำให้เกิดการเรียกรับผลประโยชน์ ซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าการรับเงินบริจาคหรือการเก็บค่าธรรมเนียม จะต้องมีการออกระเบียบหลักเกณฑ์ระบุรายละเอียดค่าธรรมเนียมครับ รวมถึงระเบียบการรับบริจาค และระเบียบการใช้เงินบริจาค ที่สำคัญควรที่จะเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ ให้ผู้ปกครองได้รับทราบครับ
ถ้าเราไปแยก การเปิดรับสอบเนี่ย ระเบียบมันจะประกาศชัดเจนนะ สอบเข้าปหนึ่งสอบเข้าป ปหก นะครับ มันก็จะมีระเบียบที่ชัดเจนเลยว่า รับสมัครยังไง ค่าเทอมยังไงทุกอย่างมันจะมีชัดเจนกว่าแต่การรับย้ายเนี่ย มันจะไม่มี การประกาศออกมานะครับพอ ดำเนินการ ช่วงที่ปิดเทอมหรือเปิดเทอมเนี่ยก็จะเปิดเทอมเนี่ยผู้ปกครองที่ต้องการย้ายบุตรหลานก็จะมาติดต่อที่โรงเรียน นะครับคราวนี้ในระเบียบเนี่ยมันจะเขียนไว้ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งสองสาม นะครับ แล้วถ้าโรงเรียนไหนไม่ประกาศในเรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ย ก็จะไม่มีใครรู้เลยว่าจะต้องใช้จ่ายยังไง นะครับพอเข้ามาถึงเนี่ย พอประเมินเสร็จแล้วถึงจะได้รู้ค่าใช้จ่าย ว่า ต้องจ่ายเงินเพิ่มเติม
เบื้องต้นมีคำสั่งพักราชการรองผู้อำนวยการโรงเรียนคนดังกล่าว พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนวินัยร้ายแรงนะคะ หลังจากนี้ก็เป็นอำนาจการสอบสวนของพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น พอครบ สามสิบ วันก็ต้องส่งให้ปปช.ดำเนินการต่อ เพราะถือว่าเข้าข่ายเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ซึ่งความผิดลักษณะนี้อาจจะเข้าข่ายมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ เรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่